มาเอาโดดอีกแล้วเอาโดด2รอบติดเย็ดเคมาดิแล้วมาอังเปาก็ได้อังเปาแม่งได้เยอะอยู่อังเปามาอังเปาเต็มล็อกเลยเย็ดเค โอเคครับผมตอนนี้ผมก็ได้เข้าเกมมาแล้วนะผมก็อยู่กับวัวทองนั่นเองก็ในวันนี้ผมก็จะมาเดินทุนในราคา500 บาทนั่นเองก็จะเป็นงบ500 บาทนั่นเองครับผมก็จะเป็น สูตรวัวกระโดดนั่นเองหรือว่าคูณ10นะครับผมเป็นการจะบอกว่าเป็นสูตรวัวกระโดดเต็ม 100% ไหมก็ไม่ครับผมขอแค่ว่ามันเข้าคูณ10ก็ได้แล้วนะผมขอแค่แบบมันเข้าไม้สุดท้ายก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับผมอันนี้ขอเป็นสูตรที่ทำให้ได้กำไรสูตรหนึ่งแต่ว่าถามว่ามันบวกเยอะกว่าทุนที่ว่า เยอะไหมก็บอกเลยว่าไม่เยอะมากครับผมแต่ว่ามันก็ได้ประมาณหลายเท่าพอสมควรมันก็เหมาะที่จะ เหมาะกับเงินแล้วนะครับผมก็ไม่ได้เยอะแยะอะไรหวือหวามากมายนะครับผมก็หลายๆคลิปก็น่าจะเห็นกันไปแล้วผมโอเคก็ในคลิปนี้ผมมาได้ทุน500 บาทก็จะมาบอกวิธีการเดินทุน500 บาทเลยแล้วกันเนาะแล้วก็จะเล่นสัก 2-3 รอบแล้วกันดูซิว่ามันจะเป็นยังไงเดี๋ยวผมอธิบายฟังก่อนว่าผมจะเดินตั้งแต่1 บาทนะผมไม้แรกผมจะเดิน1 บาท10 ไม้ไม้ที่2ผมจะเดิน2 บาทอีก10 ไม้ผมและไม้ที่3จะเป็นตามเงินทุนครับผมคิดเป็น 4% เนาะ500 บาทเนี่ยผมจะเล่นอยู่ที่20 บาทนั่นเองก็จะเป็น step ก็คือ1 บาท2 บาทและก็20 บาทนั่นเองนะครับผมก็อันนี้ผมขออธิบายทุกคลิปเลยแล้วกันนะผมเพื่อที่จะให้คนที่มาดูใหม่เนี่ยเขาได้เข้าใจครับผมก็ในวันนี้ผมดูสูตรมาด้วยนะผมดูสูตรมาอยู่ที่ 85% นะครับผมเลยมาใส่มาสัก500 บาทแล้วกันโอเค ปรับไม้แล้วกันนะผมขออยู่ที่1 บาทนะผม10 ไม้นะผมเริ่มเลยนะผมก็อันนี้ไม่ต้องไปลุ้นมันนะลุ้นว่ามันจะไม่เข้าดีกว่านะครับผมตอนนี้ผมว่ามันไม่เข้าน่าจะดีที่สุดนะอย่าเข้านะโอเคก็ปล่อยไหลไปเรื่อยๆนะผมก็สำหรับใครที่อยากได้สูตรที่ผมดูมาบอกว่า 80 กว่าเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมครับผมก็ให้เข้ากลุ่ม Telegram อยู่ข้างล่างเลยสูตรจะอยู่ตรงนั้นเลยนะผมเดี๋ยวผมจะ ใส่ไว้ให้นะผมก็อย่าลืมแล้วกันนะผมก็ให้เล่นควบคู่หรือถ้าใครไม่มีนะใครไม่มีสูตรผมแนะนำให้เล่นอยู่ที่ประมาณบ่าย 3 โมงถึง 5 โมงเย็นนะถ้าจะใช้สูตรนี้นะผมโอเค2 บาทอีก10 ไม้ครับผม ก็ขออนุญาตไม่บ่นอะไรตรงนี้เนาะเพราะว่ายังไม่ถึงช่วงนะผมขอไปใส่ตอนช่วงแตกใหญ่ดีกว่าช่วงไม้20นะว่าจะเข้าหรือไม่เข้านั่นเอง <laughs> ก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะแต่ว่าดูมาแล้วผมก็เล่นเข้าถ้าไม่เข้ารอบแรกก็ไม่เป็นไรครับผมเดี๋ยวมีรอบ2นะครับผมก็เข้าไม่เข้ายังไงเงินมันก็ยังไม่ลดหายไปไหนอะไรมากมายนะผมสำหรับเกมวัวทองผมว่าได้อยู่ผมว่า มันโอเคกว่าโรม่าตรงที่ว่ามันเร็วกว่าเท่านั้นเองแต่ว่าถ้าเอาความชัวร์เอาอะไรนี่ผมแนะนำโรม่าเลยครับผมโอเคมาถึงขั้นสุดท้ายแล้ว ก็จะปรับเป็นอยู่ที่ 20 บาทนะครับผมแต่ว่าถ้าเพื่อนๆไม่มั่นใจหรือยังไงให้น้อยกว่าก็ได้นะแต่อย่าน้อยกว่ามากนะถ้าใช้สูตรนี้ก็ให้น้อยกว่าเยอะอย่าเยอะครับผมโอเค ก็อยู่ที่30ไม้ครับผมไป30ไม้มาดูกันมันต้องเข้าแหละ30ไม้เนาะโอ้โหตั้งเยอะโอเคโอกาสอยู่ใน30ไม้แตกครั้งเดียวก็คุ้มแล้วนะครับผมบอกเลยสำหรับเกมวัวทอง มันเด็ดตรงนี้แหละเกมเนี้ยมันแตกครั้งเดียวมันคุ้มเลยแต่มันอาจจะเข้ายากนิดนึงนะครับผมแต่ว่ามันก็เลยต้องมีสูตรมีเวลามากำหนดเวลาเล่นนะไม่ใช่ว่าเราจะเล่นมั่วซั่วตอนไหนก็ได้ไม่ใช่นะไม่งั้นมันจะไม่เข้าเอานะมันจะเสียเอานะผมแต่ว่าสูตรนี้ก็ขอบอกตรงๆว่าไม่ได้ 100% นะอยู่ที่ประมาณ80 ครั้งก็คือเล่น10 ครั้งเนี่ยได้ประมาณ8 ครั้งนั่นเองมาโอ้โห ถ้ามานี่เข้าสูตรเลยนะอีกมาโดนละมวยโยดวะโอ้โหแม่งยึกเก่งชิบหายโอเคนี่ไงได้ทองโอ้โหได้ทองก็คุ้มแล้วก็ผมเย็ดแค่ ก็มาดิโอ้โหทอง2เส้นด้วยมาดิ600 บาทเรียบร้อย แค่นี้ก็กำไรแล้วอะบอกเลยเนี่ยแค่เข้าทองผมก็โอเคแล้วนะสำหรับผมนะแค่เข้าทองอย่างเงี้ยก็โอเคแล้วนะเนี่ยกำไรมาแล้วก็ผมสวยเริ่มได้ดีเดี๋ยวผมจะเล่นสัก2 รอบแล้วผมวันนี้ โอเคถือว่าผ่านเลยอีก10 ครั้งครับผมอีก10 ครั้ง อีก8 ครั้งไป อีก7 ครั้งครับผมอีก7 ครั้งมีทองมาอยู่สวยมันก็ทองก็200แล้วอ่ะโอ้โหวายมาเต็ม ลงมาได้เก็บวายมาแล้วเก็บวายมาแล้วโดดหน่อยดิเก็บวายมาแล้วโดดหน่อยมา โอ้โหไม่โดด ทองก็มา อุ้ยมาไอ้ทองมาอีก2เส้นทองมาอีก2เส้นเย็ดแค่เอาดิเข้ามาดิครับโต๊ะทองมา2เส้นอีก400 บาทเย็ดแค่ โอ้โหสวยสวยสวยเย็ดแค่พันโอ้โห1,200เลยเนี่ยเลิกเล่นได้เลยนะบอกเลยว่าสามารถเลิกเล่นได้เลยนะครับผมก็เล่นเท่านี้พอจริงๆเนาะ แต่ว่าผมมาทำให้ดูอ่ะผมขอเล่นอีกสักตาย้ำสูตรสักหน่อย โอเค1 บาท 10 ไม้เหมือนเดิมเนี่ยก็วนไปเรื่อยๆหรือใครไม่พอก็ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะแต่ถ้าเงินลดแล้วหรืออะไรก็ให้หยุดดีกว่านะแต่ว่าเอากำไร ถ้าแนะนำจริงๆนะเล่นตาแรกแล้วเข้าก็หยุดเลยถอนเลยแค่นั้นเองก็ผมจบง่ายๆนะจริงๆแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้เยอะอะไรมากมายไม่ได้เยอะอะไรมากมายอย่าเข้าโอ้โหสวย โอเคค่อยไปเข้าตอนไม้อุ้ยตอนนี้ผมทุนผมไม่ใช่500แล้วนะก่อนที่ผมให้อิงจากก่อนที่จะเล่นในตาไม้1 บาทไม้แรกนะครับผมโอเคเดี๋ยวขอปรับแป๊บหนึ่ง เป็น2 บาทนะครับผมแล้วก็หมุนไปอีก10ไม้ครับผมเหมือนเดิมโอเคผมต้องบอกก่อนว่าทุนของผมไม่ใช่500แล้วทุนของผมมันทุนมันจะเริ่มตอนก่อนที่เราจะหมุน1ไม้1 บาทไม้แรกนะครับผมก็คือเมื่อกี้อยู่ที่ 1,200 แต่ว่าผมขอเลื่อนมาเป็น 1,000 เนาะจะเป็น 1,000 ห้ามโดดโอเคสวย ก็ 1,000 นะครับผมจะแนะนำให้เล่นอยู่ที่ประมาณ40 บาทหรือน้อยกว่าได้แต่ห้ามมากกว่านะครับผมนี่ขอย้ำเลยว่าห้ามมากกว่านะครับผมก็อาจจะเสี่ยงโอเคสวยไม่เข้าแบบนี้โคตรสวยครับผมบอกเลยไม่เข้าแบบนี้โคตรสวยโอเคมาไม้20มาลุ้นกันโอ้ยไม้40พูดผิดไม้40 ลืมโอเคไม้40แล้วก็กดไป30ไม้แตกก็จบเลยครับผมแตกก็หยุดเลยก็ได้นะถ้าแตกนะครับผม โอเคก็แนะนำว่า อย่าลืมไปดูสูตรนะ ก็ถ้าไม่มีสูตรจริงๆก็แนะนำว่าบ่าย3 โมงถึง5 โมงเย็นเท่านั้นนะครับผมเวลาอื่นผมก็ไม่รู้ว่ามันจะเข้าหรือเปล่าผมไม่อยาก confirm ได้ถ้าผมจะ confirm อยู่ที่บ่าย3ถึง5 โมงเย็นนะผมหรือไปดูสูตรที่ผมแจกในกลุ่ม Telegram ที่อยู่ใต้คลิปแต่ว่าสูตรของผมใช้ได้เฉพาะกับตัวที่ผมเล่นเท่านั้นนะอยู่ที่ใต้คลิปเช่นกันนะผมก็ลองดูนะครับผมว่ามันจะได้ไหมผมว่ามันได้แหละผมลองสอบถามเพื่อนๆมาแล้วหลายๆคนเอาไปก็บอกกันเสียงเดียวกันเลยว่าประมาณ 80% เนาะ บอกตรงๆว่ามันไม่ 100% อยู่แล้วโอ้โหพูดมาขนาดนี้ยังไม่เข้าให้อีกเหรอพูดมาขนาดนี้ยังไม่มาอีกเหรอขอสักหน่อยไปโอ้โหวาย ขอสักหน่อยโอ้ยได้อยู่ทองมาดิสวยโอเคได้ทองก็คุ้มแล้วได้ทองมา นี่ไงเข้าสู่แล้วนี่ไงเข้าสู่แล้วยึดแค่โอ้โหทอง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 โอ้ยผ่านไป ขอเด็ดๆกว่านี้ได้ปะขออ่างเปาก็ได้มาอ่างเปาเต็มล็อกมาอ่างเปาอ่างเปามาอ่างเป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 าโอ้ย ขาดไปล็อกเดียวโอ้ย my god โอ้ยเสียดายว่ะโอเคอีก9ครั้งไป อีก8ครั้งไป อีก7ครั้งไปโอ้โหไม่เข้าเลยเหรอโอ้ยสวยได้อยู่ได้อยู่140อีก6ถือว่าเข้าสู่แล้วนะวัวกระโดดอ่ะแต่มันได้กำไรแล้วแหละมันได้กำไรแล้วนะอีก5ครั้งไป โอ้โหเหมือนจะเฟลว่ะ อีก3ครั้งไปอีก3มา เอาโดดอีกแล้วเอาโดด2รอบติดเย็ดเคมาดิเอาดิมาอังเปามาอังเปามาอังเปาไม่เป็นไรขอตัวใหญ่ๆกว่านี้ขอตัวใหญ่ๆกว่านี้อังเปาอีกแล้วมาอังเปาก็ได้อังเปาแม่งได้เยอะอยู่อังเปามาอังเปาอังเปาเต็มล็อกเลยเย็ดเค10คูณ400ครับผมสวยงามโอ้โห10คูณ400 4,000 บาทเย็ดเค ก็มาดิครับโอ้โหบอกเลยว่าสูตรนี้แม่งเด็ดเย็ดเค โอ้โหเข้าว่ะเอาดิโอ้โหลองไปใช้กันดูนะผมโอเคก็ เล่นเพียงเท่านี้แล้วกันเนาะพอแล้วมั้ง ก็ลองดูนะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะเดี๋ยวจะหาสูตรดีๆอย่างนี้มาเรื่อยๆนะถ้ามีเกมอะไรใหม่ๆหรือว่าเกมอะไรที่เข้าดีก็สามารถแนะนำผมมาได้นะครับผมก็ฝากไว้ด้วยนะฝากกดติดตามด้วยนะครับผมโอเคก็สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะผมแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ